เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดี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 เพื่อนเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรากลุ่มที่ เจ็ด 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 จะมานำเสนอเรื่อง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ การออกแบบการจัดการเรียนรู้
สวัสดีเด็กๆ พบกับเพื่อนของฉันในรถโรงเรียน สวัสดีบ๊อบ ทำไมเธอไม่มาร่วมเดินทางไปโรงเรียนด้วยกันล่ะ ล้อของรถบัสก็หมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปล้อของรถบัสก็หมุนหมุนไปตลอดทางไปโรงเรียน
งั้นเราเริ่มมาทำความรู้จักกับการออกแบบการเรียนการสอนกันเลยดีไหมคะอา
รออยู่แล้วครับคุณครู
เรามักเรียกการออกแบบการเรียนการสอนด้วยคำย่อสั้นๆว่า ไอ ดี ซึ่งเป็นการวางแผนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์และลักษณะของผู้เรียนและวิธีการที่ใช้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเป็นที่นิยมเรียกกันว่า แอดดี้ ค่ะ
อืม แอดดี้
ใช่แล้วค่ะอา แอดดี้ เป็นคำย่อมาจาก ห้า คำก็คือคำว่า Analyze Design Develop Implement และ Evaluation ซึ่งเป็น ห้า ขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานของการออกแบบการเรียนการสอน เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ตามมาตรฐานการออกแบบการเรียนการสอนของสมาคมเทคโนโลยีและการสื่อสารการศึกษาของสหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนจะยากเลยนะครับคุณครู
ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะอา เพราะ แอดดี้ เป็นกรอบพื้นฐานดั้งเดิมที่ใช้ออกแบบการเรียนการสอน ซึ่งในบางครั้งเราก็เรียกว่า แอดดี้ Model หรือบางทีก็เรียกกันว่า แอดดี้ Process มีอยู่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ นั่นก็คือ หนึ่ง การวิเคราะห์ สอง การออกแบบ สาม การพัฒนา สี่ การนำไปใช้ และ ห้า การประเมินผล และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือ ในปัจจุบันนักเทคโนโลยีการศึกษา ถือว่า แอดดี้ เป็นรากฐานในการสร้างนวัตกรรม และการผลิตบทเรียนออนไลน์ รวมไปถึงการผลิตบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่มักมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ ด้านสติปัญญาเป็นหลัก
โห นอกจากจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากแล้วนะครับ ยังมีคุณค่าหลากหลายอีกด้วย แล้วเกี่ยวกับแผนการสอน ควรมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้ก่อนล่ะครับ
อย่างน้อยที่สุดนะคะอา คุณครูทุกคนต้องเข้าใจทั้งหมด สี่ เรื่องนั่นก็คือ ความหมายของแผนการสอน ประโยชน์ของแผนการสอน หลักการเขียนแผนการสอน และส่วนประกอบสำคัญของแผนการสอน
ผมเคยได้ยินมาว่าแผนการสอนมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับ เช่น แผนการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนการสอน แผนโครงการสอน แต่ยังคงความหมายเดียวกันอยู่นะครับ คือเป็นแผนงานแนวการดำเนินกิจการการเรียนการสอน ลำดับขั้นตอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ถูกออกแบบไว้ก่อนล่วงหน้า เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่แน่ใจว่าที่ผมคิดไว้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เพราะนอกจากนั้นแล้วยังช่วยให้ผู้สอนนำไปปฏิบัติการสอน เพื่อนำพาให้ผู้เรียนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม บรรลุประสิทธิผล ตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ และบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะคะอา นั่นก็คือ แผนการสอนถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับครูผู้สอน และเป็นกุญแจดอกสำคัญสำหรับผู้เรียน ที่ทำให้ทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียน บรรลุตามที่คาดหวัง ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งครู นักเรียน และผู้บริหารสถานศึกษาอีกด้วยนะคะ
แล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะครับว่าแผนการสอนไหนดี แผนการสอนไหนไม่ดีครับ
แผนการสอนที่ดีนะคะอา จะต้องมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ที่ชัดเจน กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ สอดคล้องกับจุดประสงค์ ระบุบทบาทของนักเรียน และครูผู้สอนนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างสูงสุด เลือกสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย และมีการวัดผลตรงตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ค่ะ
การจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัด สามารถนำพาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวม สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้ด้วยการออกแบบเป็นหน่วยการเรียนรู้ อีกทั้งหน่วยการเรียนรู้เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการนำหลักสูตรสู่การจัดการเรียนรู้ โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัด เป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาผู้เรียน การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัด เพื่อกำหนดขอบข่ายสาระที่จะใช้ในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และปฏิบัติได้ตลอดแนว การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัด ที่นำมาเป็นเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ จะช่วยให้รู้ว่ามาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัดมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตัวชี้วัดใดเป็นหลัก ตัวชี้วัดใดเป็นตัวเสริมหรือสนับสนุน ตัวชี้วัดใดควรเรียนซ้ำเพื่อให้เกิดทักษะกับผู้เรียน ตัวชี้วัดใดมีความยากง่าย ความซับซ้อน ตัวชี้วัดใดควรเรียนก่อน เรียนหลัง หรือเรียนช่วงเวลาใด ซึ่งช่วยให้ครูผู้สอนเห็นการเชื่อมโยงของมาตรฐานการเรียนรู้ หรือตัวชี้วัดที่กำหนด จุดเน้นที่ต้องการพัฒนาผู้เรียน และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผลให้เชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของหน่วยการเรียนรู้ ที่มีมาตรฐานการเรียนรู้เป็นเป้าหมาย
ความหมายของแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ หมายถึง แผนในการจัดการเรียนการสอน หรือแนวทางการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน เพื่อดำเนินการส่งผ่านเนื้อหาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม และสื่อการเรียนการสอน
ความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้ อาภรณ์ใจเที่ยง อธิบายถึงความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้ไว้ หก ประการ หนึ่ง ทำให้ผู้สอนสอนด้วยความมั่นใจ สอง ทำให้เป็นการสอนที่มีคุณค่า คุ้มกับเวลาที่ผ่านไป สาม ทำให้เป็นการสอนที่ตรงตามหลักสูตร สี่ ทำให้การสอนบรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพดีกว่าการสอนที่ไม่มีการวางแผน ห้า ทำให้ผู้สอนมีเอกสารเตือนความจำ หก ทำให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อผู้สอนและต่อวิชาเรียน องค์ประกอบสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้ สอง ตัวชี้วัด สาม จุดประสงค์การเรียนรู้ สี่ สาระสำคัญ ห้า สาระการเรียนรู้หรือเนื้อหา หก กิจกรรมการเรียนรู้หรือกระบวนการจัดการเรียนรู้ เจ็ด สื่อการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ แปด การวัดและประเมินผล เก้า บันทึกผลการเรียนรู้หรือบันทึกหลังสอน
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงละลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย
หนึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้ หมายถึงสิ่งที่ผู้เรียนเรียนรู้และสามารถทำอะไรได้ตามที่กำหนดไว้ มาตรฐานการเรียนรู้มีสองประเภท หนึ่ง มาตรฐานวิชาการ เป็นสิ่งที่ผู้เรียนต้องรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และสามารถทำได้ในช่วงเวลาที่กำหนด สอง มาตรฐานการปฏิบัติ เป็นผลการปฏิบัติหรือระดับความสามารถที่ผู้เรียนต้องแสดงออก สอง ตัวชี้วัด หมายถึง สิ่งที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะเชิงนามธรรมหรือรูปธรรม ที่สามารถวัดได้ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดตัวชี้วัดเป็นสองประเภท ดังนี้ หนึ่ง ตัวชี้วัดชั้นปี เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนแต่ละชั้นปี ในระดับการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งจะอยู่ในช่วงประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง ตัวชี้วัดช่วงชั้น เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งจะอยู่ในช่วงมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
สาม จุดประสงค์การเรียนรู้ เป็นการกำหนดสิ่งที่ต้องการให้ผู้เรียนได้รับหรือบรรลุผล ซึ่งมี สาม ด้านคือ หนึ่ง ด้านความรู้ สอง ด้านทักษะกระบวนการ สาม ด้านเจตคติหรือคุณธรรมจริยธรรม สี่ สาระสำคัญ หมายถึง แก่นของเรื่องหรือประเด็นหลักของเรื่องที่จะสอน ห้า สาระการเรียนรู้หรือเนื้อหา หมายถึง รายละเอียดของเรื่องที่ใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้เพื่อเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไว้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หลักสูตรได้มีการกำหนดรหัสกำกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดเพื่อความเข้าใจและให้สื่อสารตรงกันดังนี้ มีสองลักษณะคือ หนึ่ง รหัสกำกับตัวชี้วัดชั้นปี เช่น ว หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง ตัวชี้วัดชั้นปี คือ ว กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดหนึ่ง คือ สาระที่หนึ่ง มาตรฐานข้อที่หนึ่ง ป หนึ่งทับสอง คือ ตัวชี้วัดชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งข้อที่สอง สอง รหัสกำกับตัวชี้วัดช่วงชั้น เช่น ต สองจุดสอง ม สี่ถึงหกทับสาม คือ ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ สองจุดสอง คือ สาระ ที่สอง มาตรฐานข้อที่สอง ม สี่ถึงหกทับสาม คือ ตัวชี้วัดมัธยมศึกษาตอนปลายข้อที่สาม หก กิจกรรมการเรียนรู้หรือกระบวนการจัดการเรียนรู้หมายถึง สภาพการเรียนรู้ที่กำหนดขึ้นเพื่อทำให้การเรียนรู้ของผู้เรียนไปสู่จุดประสงค์ที่กำหนดไว้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนหรือขั้นเตรียมความพร้อม สอง ขั้นการจัดการเรียนรู้หรือขั้นสอน สาม ขั้นสรุป เจ็ด สื่อการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้หมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้สอนไปสู่ผู้เรียน แหล่งการเรียนรู้หมายถึง แหล่งที่มีข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ หรือความรู้ต่างๆ
แปด การวัดและประเมินผล เป็นการวัดผลและประเมินผลความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน โดยจะต้องระบุวิธีวัดผล เครื่องมือวัดผล เกณฑ์การประเมินผลให้ชัดเจน สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วน หนึ่ง การวัดผล สอง ประเมินผล สาม เกณฑ์การประเมินผล เก้า บันทึกผลการเรียนรู้ หรือบันทึกหลังสอน หมายถึง การบันทึกผลที่เกิดขึ้นหลังการจัดกิจกรรม โดยเป็นการบันทึกสรุปรายละเอียดข้อมูลการจัดกิจกรรม ว่าบรรลุผลตามจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่ ประสบปัญหาและอุปสรรคหรือไม่ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ดี หนึ่ง มีความละเอียดชัดเจน มีหัวข้อและส่วนประกอบต่างๆ ครอบคลุมตามศาสตร์ของการสอน โดยสามารถตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง สอนอะไร สอง เพื่อจุดประสงค์อะไร สาม ด้วยสาระอะไร สี่ ใช้วิธีการใด ห้า ใช้เครื่องมืออะไร หก ทราบได้อย่างไรว่าประสบความสำเร็จ สอง แผนการจัดการเรียนรู้ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง สาม ส่วนประกอบต่างๆ ของแผนการจัดการเรียนรู้ มีความสอดคล้อง สัมพันธ์ และเชื่อมโยงกัน เช่น หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ ครอบคลุมสาระ สอง กิจกรรมการเรียนรู้ สาม วัสดุอุปกรณ์ สื่อ และแหล่งการเรียนรู้ สี่ การวัดผลและประเมินผล แนวทางการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ควรเขียนให้ชัดเจน สอง ใช้ภาษาเขียนที่สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกัน สาม เขียนทุกหัวข้อเรื่องให้สอดคล้องกัน สี่ สาระสำคัญสอดคล้องกับเนื้อหา ห้า จุดประสงค์ต้องสอดคล้องกับเนื้อหา หก สื่อการสอนต้องสอดคล้องกับกิจกรรมและการวัดผล เจ็ด เขียนให้เป็นลำดับขั้นตอนก่อนหลัง แปด เขียนหัวข้อให้ถูกต้องชัดเจน เก้า จัดเนื้อหากิจกรรมให้เหมาะสมกับเวลา สิบ คิดกิจกรรมที่น่าสนใจ สิบเอ็ด เขียนให้เป็นระเบียบ สิบสอง เขียนในสิ่งที่ปฏิบัติได้จริงและตรงตามแผน ขั้นตอนการจัดการทำแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง วิเคราะห์คำอธิบายรายวิชา สอง วิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชาและมาตรฐานรายวิชา สาม วิเคราะห์สาระการเรียนรู้ สี่ วิเคราะห์กระบวนการจัดการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า วิเคราะห์กระบวนการประเมินผล หก วิเคราะห์แหล่งการเรียนรู้